สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ต่อไปนี้เป็นรายการ TO BE NUMBER ONE นะครับ คัดเลือกตัวแทนอำเภอพรานกระต่ายรอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่ง ระหว่างทีมอบตวังควมสีฟ้านะครับ พบกับอบตถ้ำกระต่ายทองสีแสด ผู้ตัดสินที่หนึ่งครับอมรเครือยา ผู้ตัดสินที่สองวีรยุทธ์บุญอ้อมนะครับ เต็มเวลาเลยนะครับคู่นี้ หากมีการเสมอกันในเวลา ยิงลูกโทษอีกแกะนะครับ สิงห์ตะวันออกพบสิงห์ตะวันตกนะครับ อบตถ้ำกระต่ายทองนั้นท่านนายกก็คือนายกสมเดชคมขำนะครับ อบตวังควงท่านนายกก็คือท่านศรีเมธศรีเมธนะครับ ธรรมสอนนะครับ
และมัคคทาย
ผู้ควบคุมทีมต่างๆก็อยู่ตรงโกมินนะครับ
<laughs> เกมเริ่มแล้วครับ รายการนี้ก็ดำเนินงานจัดการแข่งขันโดยสำนักงาน ผู้ว่าการอำเภอพรานกระต่ายครับนำโดยนายอำเภอสัทัศน์หทัยวัฒน์นะครับ แล้วก็ปลัดฝ่ายความมั่นคงเฉลิมพลชินรานะครับผู้ควบคุมการแข่งขันพรชัยนทีประสิทธิพร หมู่สินฝั่งนี้อมรขยาครับฝั่งโน้นวีรยุทธ์บุญอ้อมนะครับสรพงษ์ให้นพรุษบุญวิเศษ มาหลังให้สรพงษ์ขันธสิกรรม ขวามา ไปทั้ง โอ้โหลูกนี้มาลูกนี้เกือบได้ลุ้นสุปกรณ์ โอ้โห ทางท้ายก่อนเลยครับ แชมป์เก่าแล้วแชมป์จังหวัดด้วยครับ ถ้ำกระต่ายทองสี แสด ฝาอบตวังควงธนดลดิสวนครับ เปิดไป ขอบคุณเจ้าหน้าที่อสด้วยแล้วก็ ทำสนามพนักงาน อำเภอพรานกระต่ายทุกท่านนะ รวมทั้งเจ้าที่พระศึกษาอำเภอพรานกระต่ายครับพัสกรเย็นนาที ขอบคุณผอ.ประจักษ์ชัย ศรีพรหมนะครับผอ.โรงเรียนอนุบาล พรานกระต่ายที่อนุเคราะห์ให้ใช้สนามครับ มี ธาราดลเปิดมา สรพงษ์มองตังมาให้กับสิริบุญดึงหนีกลับไป ต่อกล่าวให้กันพรอังคุณดี สรวิทย์สาเจ้ามาเล็กมาหาธาราดลดิสวน ธาราดล รองแชมป์อำเภอครับเพิ่งผ่านมาเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว อ้าวหวังขวงตัดได้ครับตรงนี้ณัฐพลฤทธิมนต์ อันนี้สรพงษ์ขันธสิกรรม โอกาสให้กันพรอังคุณดี ย้อนกลับมาให้สรพงษ์ สรพงษ์จ่ายย้อนกลับมาให้สรวิทย์เกียรติพงษ์สรวิทย์ เปิดมาให้ นพนุชแตะบอลยาวมา โดนฉกไปได้ครับณัฐพลฤทธิมนต์ เอายังคืนมาได้เร็วครับ สุปกรณ์มาให้กันพรกันพรอาคุณดีคืนหลังยาวมาให้พานุพัฒน์ ที่สิริบุญ เปลี่ยนไปด้านหลังให้กับสรวิทย์เกตพงศ์ มาที่สิริบุญหอมรื่นทะลุออกขวามาให้กับสรพงษ์ขันธสิกรรมมาให้กับสิริบุญแต่งเข้าขวาแล้วยิงข้ามคานครับตรงนี้ มีชื่อติดอเมเจอร์ลีกไปแล้วครับเนี่ยสรพงษ์กับกันนพร อืม ขวามา สรพงษ์เคาะคืนมาให้สรวิทย์ กนพรอังกุลดี มาให้สุปกรณ์กระต่ายทองแตะมาเข้าทางศักดิ์สิทธิ์ดวงแก้วยกมา ให้อัครพลศรีสำโรงไม่ผ่านสรวิทย์ แต่พุทธิชัย พุทธิชัย มาเข้าทางสิริบุญของถ้ำกระต่ายทอง ขีดหลังไป กนพรมาให้นพรุษ บังไว้ได้ครับลูกนี้ หัสนัยพลพรหมบังไว้ให้กับธารดลเปิด ยาวครับ มาไม่ถึงนพรสครับโดนดักไว้ได้กรกฎแจ่มหม้อ บอลทุ่มของระหว่างทีม อบต.ถ้ำกระต่ายทอง สุปกรณ์กระต่ายทอง นักกีฬาในหมู่บ้าน มีชื่อติดตัวอำเภอติดตัวจังหวัดก็ถือว่า เป็นเกียรติประวัติของตัวเองและครอบครัวครับ นพรุษขอคืนไปสี่คืนเร็วมากยิงไกลไม่เข้ากรอบก็ผ่านหน้าประตูไปนพรุษ เวลาเข้าสู่สถาบันการศึกษา ระดับอุดมศึกษาก็มีโอกาสได้ไปเล่นกันต่ออีก ยังเล่นอยู่ ศักดิ์สิทธิ์ดวงแก้วทุกไกลมาให้อัครพล ลูกนี้โดน ได้ทุ่มครับ ศักดิ์สิทธิ์มาให้อัครพลศรีสำโรง อัครพล เหลียงจี้เข้ามา อัครพลยังไม่รู้จะเปิดให้ใคร ออกไหมลูกนี้ ผู้สินมรขยายที่ให้เป็นลูกเริ่มเล่นจากแค่ประตูของระหว่างอบต.ถ้ำ ผานุพัฒน์ปล่อยออกซ้ายไหม ให้มา ที่สุปกรณ์กระต่ายทอง กนพรขวายาวมา ต่อริมเส้นมาให้สิริบุญหอมรื่นแต่มาแถวสองมาสุปกรณ์บอลล้นมาถึงสิริบุญตัดยาวเข้ากลางไว้ สุปกรณ์เสียจังหวะตามทันไหมตรงนี้สรพงษ์ไม่ทันครับ นักกีฬารุ่นเยาวชนรุ่นสิบสองปีก็ดูรุ่นพี่รุ่นน้าเขาเล่น ดูการ จับบอลแปรบอลเปิดบอลการเคลื่อนที่ ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ ยัง ขอบอลแลกกันไปมาอยู่ ศักดิ์สิทธิ์ดวงแก้วครับจะเปิดขึ้นไป อ้าว โอ้กองเชียร์เสียดายเลยครับแหม ลูกนี้ จับบอลหลุดแล้วไม่รู้กันครับ
จะเสียง่ายๆใช่ไหม
<laughs> กองเชียร์ถ้ำมาวาบเลยครับแม่ลูกนี้ แล้วก็หมายครับพานุพัฒน์ เดินกันมาสุปกรณ์ให้กันพรอังกุลดี มาให้นพรุษแต่หนีออกมา นพรุษขวาขวาออกขวามาให้กับสรวิทย์เปลี่ยนออกไปซ้ายเร็ว ออกกลางมาให้นพรุษ นพรุษตวัดออกขวามาให้สรวิทย์ ไปที่ว่างมากลูกนี้จ่ายแต่มาแถวสองยิงแม่ลูกนี้โดนเคลียร์ออกมาสรพงษ์ยังทันอยู่ครับสรพงษ์ขันทัศกรรม สรพงษ์ เป็นซ้ายมาให้กับสรวิทย์ไปที่สิริบุญหอมรื่น สิริบุญ แหวกขวามาโหลึกไปสรพงษ์เติมไม่ทัน อย่างเกมยังลุ้นระทึกอยู่ครับยังไม่มีใครเจาะใครได้ หัสนัยพลพรหม เปิดยาวออกมาในแดนของถ้ำอัครพลศรีสำโรง อัครพล โดนสรพงษ์ ที่หมอกไปครับตรงนี้
ไอ้น้องไอ้ไอ้สูตรมันพูด น้องไอ้พัดวะ
ติดติดเลยว่ายังติดยังไม่ค่อยได้มีโอกาสไปซ้อมเขา
มันไม่ร้องทีไปร้องมัน
โอ้โห ดีคิดของระหว่างทีมอบต.บางควงครับ ศักดิ์สิทธิ์ดวงแก้ว โอ้ยสินวิริยุทธ์บุญอ้อมศักดิ์สิทธิ์ยิงมาติดกำแพงบอลมาถึงกรกฎแจ่มหม้อคืนหลังยาวมา กันพรมองเคลียร์ทิ้งออกข้างก็จะมองตั้งเข้ามาหน้า แต่ บิดศีรษะผิดออกข้างไปครับ ติดตามดูคลิปในตอนนี้เข้าไปดูได้เลยครับ ลงไปแปดคลิป พิมพ์คำว่าฟุตบอล TO BE NUMBER ONE อำเภอพรานกระต่ายครับ ลงในแปดคลิปตีหนึ่งครึ่งไม่ไหวเดี๋ยวตื่นไม่ทันวันนี้ ศักดิ์สิทธิ์ดวงแก้วครับจะเปิดวันนี้ขึ้นมา ผู้สินวิริยุทธ์บุญอ้อมต่อให้สัญญาณ ศักดิ์สิทธิ์สักไกลมา ออกไปครับลูกนี้ ขวานุพัฒน์ต่อออกมา ด้านขวา สรวิทย์ อดิศรพงศ์ กานพร สิริบุญจิ้มไปสรพงษ์ขันธศิกรรม ซ้ายมาให้กับ กานพรต่อมาที่ สิริบุญ จากที่นวรุษอ้าวอัครพลศรีสำรองจับบอลได้ครับเมื่อกี้เปิดเร็วออกไปแม่ลูกนี้ พานุพัฒน์บอกปล่อย พานุพัฒน์ก็เปิดเร็วทันทีเหมือนกันหัสนัย แย่ออกไปสรวิทย์เกตพงศ์จะทุ่มลูกนี้ สุ่มขึ้นหลังมาให้ สิริบุญ ออกครับลูกนี้ เป็นบอลทุ่มของทางฝั่งทีมอบตวังควงบ้าง ทุ่มมาให้หัสนัยพลพรหมเปลี่ยนขวาไป กรกฎแจมหม้อ กรกฎเปิดยาวมา เป็นสรวิทย์ อ้าว อัครพลแต่งเข้าขวา อ่า ผู้สินมรเคยยาวเป่าให้ทางฝั่งอบตวังควงได้ขวาครับจังหวะสกัด ของสรวิทย์เมื่อสักครู่ กรกฎแจ่มหม้อครับจะเป็นคนเปิดตรงนี้ ยืนคู่กับศักดิ์สิทธิ์ดวงแก้วมรเกต ก่อนกดทิ้งไกลจิกกำแพงแม่ตัดเสร็จได้จังหวะสอง เงาสีบุญของทางกระต่ายทองแกะบอลได้เบียดออกซ้ายไปให้ครับ นพรุษบุญวิเศษ สุปกรณ์กระต่ายทอง บอลมาถึงสิริบุญเติมเร็วมา โอ้โหเลยไปหมดนะครับแม่ตรงนี้ บอลเป็นออกมา โอ้โดนผู้เล่น พอต่อวังควง แต่พอหนังคุณดี ขืนยาวมาตั้งต้นใหม่ ในแดนปลอดภัยของ ทีมทำกระต่ายทองขวามาให้สรพงษ์ ก่อนแล้วกดสกัดผิดเหลี่ยมลูกออกเส้นหลัง ลูกเตะมุมของทางทีม อบตถ้ำกระต่ายทองครับ ยังไม่มีใครเจาะใครได้ก่อนครับตอนนี้ สีบุญสรพงษ์ขึ้นโคกแม่ตรงนี้ไม่ตรงกรอบ ครับและอมรเครือยาบารุวิบเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกก็ผลปรากฏว่าเสมอกันที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสีแสด อบตถ้ำกระต่ายทองครับอบตวังควงสีฟ้าพักสักครู่เดี๋ยวชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
เธอมีรักมากยังไม่ลืมมารักกับให้คำว่ารักรักรักเก่าเองฉันได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันไอ้คำของเราพี่จำได้ไหมนะเองก็ลืมพี่แต่ว่าพี่จำไว้ไม่ได้